สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม คุณเคมาพร้อมกับประสบการณ์ตรงของคุณเคครับที่ยึดอาชีพขับรถรับส่งผู้โดยสารของบริษัทบริษัทหนึ่งแล้วก็ได้พบเจอกับเรื่องราวชวนหลอนเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อห้าปีที่ผ่านมาครับคุณเคมาพร้อมกับเรื่องผู้โดยสารขาประจำมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สองกันเลยครับสวัสดีครับคุณเค
ครับ สวัสดีครับพี่แจ็ค
ครับผมคุณเคตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
เอ่ออยู่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคุณเคกับผมนี่เคยคุยกันแล้วหรือยัง
เอ่อไม่เคยครับผม
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นย้อนหลังนะครับ
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังนะ มาคุณเคครับน่าสนใจเรื่องนี้จากข้อมูลจ๋า
เอ่อพี่แจ็คครับเสียงผมเสียงเสียงผมชัดไหมครับ
ชัดเจนเดี๋ยวถ้าไม่ชัดเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ชัดเจนมากๆนะฮะคุณเคครับจากข้อมูลที่ผมได้รับมาเบื้องต้นคุณเคเนี่ยมีอาชีพขับรถรับส่ง
โอเค โอเคครับ
ผู้โดยสาร เป็นรถแนวไหนคุณเค
ครับ เป็น ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ
อ่าโอเคเป็นการรับส่งผู้โดยสารเรียกผ่านแอปพลิเคชันแอปหนึ่งก็แล้วกัน
ครับผม
เฮ้ยน่าสนใจเรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อห้าปีที่ผ่านมาผู้โดยสารขาประจำไปเจออะไรมา
ก็เริ่มต้นเลยนะครับก่อนอื่นก็
ครับ
ขออนุญาตทักทาย เอ่อพวกแฟนๆ The Ghost ทุกท่านด้วยนะครับ
ครับผม
เอ่อถ้ามีอะไรติดขัดต้องขออภัยด้วยนะครับเป็นการเล่าครั้งแรก
ได้เลย ครับ
<coughs> ก็เมื่อประมาณปีปลายปีห้าแปดนะครับเข้าปีห้าเก้า
ครับ
ผมก็มีปัญหาเรื่อง เอ่อคือผมเปิดร้านอยู่ต่างจังหวัดนะครับเป็นร้านค้าขายอุปกรณ์ ขายฮาร์ดแวร์ต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็เศรษฐกิจมันค่อนข้างแย่นะครับผมก็เลย
อืม
ตัดสินใจปิดร้านแล้วก็ ไปอยู่กับเพื่อนที่กรุงเทพ
ครับ
ช่วงแรกๆเนี่ยก็ ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็เลยไปช่วยงาน เพื่อนซึ่งเขาเป็นโรงงานการเมนต์อยู่แถวๆ เอ่อท่าพระนะครับ
ครับ
เพื่อนก็เลย <coughs> แนะนำนะครับให้ผมแบบ เออถ้ายังคิดอะไรไม่ออกลองไปขับรถดูไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าผม
อ่า
ผมขับรถ แบบว่า ค่อนข้างจะ คล่องอะไรประมาณเนี้ยพอเพื่อนก็ไหว้วานให้ผมขับรถไปส่งของบ้างอะไรบ้าง
อืมอืม ครับ
เอ่อผ่านแอปพลิเคชันซึ่งตอนนั้น ผมก็ยังลังเลที่จะตัดสินใจทำอยู่
ครับ
ทีนี้ ก็ไม่มีอะไรต้องเสียผมก็เลยไปสมัครทิ้งไว้
อืม
สมัครทิ้งไว้หลายอยู่ประมาณสักเกือบสองเดือนนะครับแท็กเตอร์ยังไม่ได้ขับสักที
ครับ
พอผ่านไประยะหนึ่งผมก็ปรับตัว อะไรต่างๆแบบเข้ากับ อยู่ในเมืองได้แล้วนะครับก็เลย
อืม
ลองขับดู พอผมเริ่มต้นขับเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันมันสนุกครับ
ครับ
กับการที่ได้รู้จักกับผู้โดยสาร เอ่อแล้วก็คนทั่วๆไปเพิ่มขึ้นอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
และด้วยความมีอัธยาศัยของผมเนี่ยก็ชอบพูดคุยกับคนทั่วไปถามไถ่เรื่องอาชีพการงานนู่นนี่นั่นแล้วมันเป็น เอ่อยุคนั้นนะครับก็คือ ค่าย พูดไงดีแอปพลิเคชันการขับรถผ่านแอปพลิเคชันน่ะยังยังใหม่อยู่แล้วก็
อืมอืม ครับ
เอ่อคนเพิ่งเริ่มตื่นตัวและให้ความสนใจ
ครับ
ผม ขับไปเรื่อยๆจนมีอยู่มาวันหนึ่งผมมีโอกาสได้รับผู้โดยสารขึ้นมาบนรถ
ครับ
เป็นสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับผม เอ่อแทนพี่เอกับพี่บีก็แล้วกันพี่เอเป็นชายพี่บีเป็น ฝ่ายหญิงแล้วกันนะครับ ผมแอปพลิเคชันผมดังอยู่แถวแถวแจ้งวัฒนะนะครับแล้วผมก็ไปรับเพื่อที่จะไปส่งสองสามีภรรยาคู่นี้แถวเป็นโรงแรม หรูแถวอโศกก็แล้วกันนะเพื่อเขาที่จะไปงานเลี้ยง
อืม ครับ
ระหว่างทางเนี่ยเราก็สนทนากันไปเรื่อยเขาก็ถามว่าผมทำอะไร อยู่ที่ไหนมาขับรถได้ยังไงนู่นนี่นั่นเราก็พูดคุยกันไป
อืม
ก่อนจะถึงปลายทางนะครับเขาก็คุยว่า เดี๋ยวเค สะดวกกลับมารับพี่ตอนหลังเลิกงานไหมอะไรประมาณนี้
อืม
ผมก็ ตอบตกลงทันทีโดยไม่คิดอะไรมากนะครับเพราะว่า
ครับ
เอ่อ การขับรถรับส่งผู้โดยสารสไตล์เนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อผมไม่ทราบว่าพูดได้หรือเปล่า
อืมอืม
ก็คือ การขับผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยเราจะต้องเสียเปอร์เซ็นต์ให้กับ
อืม ครับ
กับบริษัท
ครับ
อืมแต่ถ้าถ้าสมมติว่าเราดีลตรงอะไรเงี้ยมันก็ผ่านผ่านการเสียเปอร์เซ็นต์ตรงนี้
อืมอืม ฮะฮะ
ผมก็เลย happy ที่จะได้พูดคุยกับเขาแล้วก็แลกเบอร์กันไป
ครับ
หลังจากนั้นผมไปส่งพี่ เอ กับพี่ บี ถึง โรงแรมแล้วเราเราก็แยกทางกันผมก็ไปขับรถรับส่งผู้โดยสารตามปกติตามหน้าที่ของผมนะครับ
ครับ
เวลาผ่านไปประมาณห้าทุ่มเสร็จเนี่ย
อืม
พี่เอ ซึ่งเป็นฝ่ายชายนะครับเขาก็โทรกลับมาหาผมว่า เคตอนนี้อยู่ไหนแล้วอะไรเงี้ยสะดวกกลับมารับพี่ไหม
อืม
คือจริงๆแล้วอ่ะผม ก็ต้องบอกตรงนะว่าผมยังอยู่ไกลจากจุดที่ผมไปส่ง พี่เอกับพี่บีอยู่มาก
ครับ ครับ
แต่ผมก็รับปากไปว่านี่รอสักสี่สิบนาทีได้ไหมอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกลับไปรับ
อา อา
เขาก็บอกโอเคได้เลยเดี๋ยวอีกสัก ประมาณเที่ยงคืนครึ่งอะไรประมาณนี้เดี๋ยวพี่โทรหาอีกทีแล้วกันนะ
ครับ
เออหลังจากผมส่งผู้โดยสารอะไรนั้นเสร็จผมก็วนกลับไปรับพี่เอกับพี่บีเลย
อืม
หลังจากนั้นผมไปเจอพี่เอกับพี่บีที่โรงแรมแล้วก็ ไปรับเขากลับมาส่งที่บ้านแถวย่านแจ้งวัฒนะนะครับ
ครับ
ระหว่างทางเราก็ได้พูดคุยกันถามไถ่นู่นนี่นั่นเหมือนเดิมเราก็พูดคุยกันเพิ่มเติมหลังจากที่ เราได้คุ้นเคยกันในรอบแรกไปแล้ว
ครับ
ทีนี้ เอ่อผมไม่ส่งพี่เอกับพี่บีถึงบ้านแล้วเขาก็ให้ เอ่อค่าโดยสารผมพร้อมกับทิปอีกหนึ่งร้อยบาทซึ่งผมก็จริงๆแล้วการขับรถผ่านแอปพลิเคชันการจะได้ทิปสักร้อยหรือสองร้อยเนี่ย
อืม
โอ้โหมันค่อนข้างเยอะสูงพอสมควรนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นพี่เอกับพี่บีเนี่ยก็ อืมติดต่อผม คือเรียกว่าสายตรงมาถึงผมตลอด
อืม
เวลาเขาจะเรียกใช้ผมแบบว่าให้ไปงานโน้นอย่างนี้คือ มันจะมีเงื่อนไขแบบนี้นะครับว่าเวลาเราเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันเราไม่สามารถเลือก พนักงานขับรถได้
ครับ
ว่าจะได้ได้คนแบบไหนอะไรยังไงแบบนี้ครับ
ครับ
ซึ่งบังเอิญเราคุยกันถูกคอก็เลย ได้แลกเบอร์กันไว้เป็นงานส่วนตัว
อืม อืม
พี่บีเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นฝ่ายหญิงนะครับเขาก็จะมี เอ่ออาชีพแบบเกี่ยวกับ ทำงานอยู่ในสนามบินนะครับ
ครับ
เขาก็จะมีการเข้า เวรตอนเช้าบ้างตีสามตีสี่
ครับ
ซึ่งบางทีเนี่ยเขาไม่ชอบการที่จะต้องนั่งรถบริษัทเราต้องตื่นให้เร็วขึ้นอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เขาก็จะเรียกรถผมตอนประมาณตีสี่นะครับให้มารับ
ครับ
อยู่บ่อยครั้ง จากการโทรโดยตรงบ้างจากการส่งไลน์มาบอกบ้างนะครับช่วงนั้น
อืม อืมอืม
แล้วผมก็ได้ให้บริการพี่ A และพี่ บี มาเป็นระยะระยะ
ครับ
ทุกครั้งที่ผมไปรับพี่ บี ตอน ตีสี่เนี่ยนะครับแล้วไปส่งที่สนามบิน
อืม อืม
หลังจากเสร็จภารกิจของผมผมก็จะส่งไลน์เพื่อไปหาพี่ เอ ว่าอ่าผมดำเนินการรับส่งเรียบร้อยแล้วนะครับอะไรประมาณนี้
ครับ ครับ
แล้วก็แจ้งเอ่อ ค่าโดยสารผ่านทางไลน์เพื่อให้พี่เอเนี่ยเขาจะเป็นคนโอนให้ผมใช่ครับผมโดยตรง
โอน อืมอืม ครับ
อืมก็จะมี เราก็รู้จักกันแบบว่านานพอสมควรเลยผ่านระยะเวลาผ่านมาหลายเดือนนะครับ
ครับ
แต่การเอ่ออัตราการเรียกใช้แบบนี้นะครับก็คือไม่ไม่ได้ถี่มากไม่ใช่แบบ ทุกวันหรือวันเว้นวันจะประมาณอาทิตย์หนึ่งครั้งหรือสองครั้งอะไรประมาณนี้
อืม ครับ
อยู่มาวันหนึ่งนะครับก็มี ไลน์เด้งมาที่ผมจากพี่บี
อืม
ช่วงนั้นถ้าผมจำไม่ผิดเวลาจะค่อนข้างดึกแล้วซึ่งประมาณสอง สองทุ่มกว่าถึงสามทุ่ม
อา
ว่า เคพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะตีสี่ ผมก็ตอบไลน์กลับไปว่าโอเคครับอะไรประมาณนี้
อืม อืม
แล้วก็เหมือนเดิม ผมก็ตรงเวลาเสมอๆก็คือประมาณตีสาม กว่าตีสามสี่สิบอะไรเงี้ยผมก็จะถึงหน้าบ้านพี่เอกับพี่บีแล้ว
ครับ
ครั้งล่าสุดเนี่ยผม ไปถึงหน้าบ้านพี่ เอกับพี่บีผมจะเจอพี่บี ยืนรออยู่หน้าบ้าน แล้ว
ครับ
โดยที่ ผมผิดสังเกตนิดนึงว่าเขาไม่มี กระเป๋า
อืม
ซึ่งเป็นซูทเคสนะครับที่จะต้องให้ผมลากมาไว้ที่ท้ายรถอะไรประมาณนี้
ครับ ครับ
แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากอืมก็อาจจะวันนี้อาจจะเป็นงานเบาๆอะไรประมาณนี้
อืม
ผมก็เดินอ้อมไปเพื่อเปิดประตูแล้วก็เชิญเขาขึ้นรถ
ครับ
โดยปกติแล้วนะครับทุกทุกครั้งที่ผมให้บริการ เคสแบบนี้ก็คือถือว่าเป็นเคส วี ไอ พี ก็แล้วกันเป็น
อืมอืม
คนเรียกว่าคนคุ้นเคยกันก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะสนิทกันเป็นพิเศษแล้วเราก็พูดคุยกันระหว่างเส้นทาง จนถึงจุดหมายปลายทางนะครับ
ครับ
แต่วันนี้ผมรู้สึกผิดสังเกตที่พี่บีทำไมเขาถึงไม่ชวนผมคุยเลย
อืม
เออผมก็ขับรถไปคือ ผมผมบางทีก็คิดคิดไปเรื่อยนะ เอ่อ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าผู้โดยสารไม่เริ่มต้นชวนผมคุยก่อนเนี่ยนะ
ครับ อืม
ผมก็จะไม่ไม่เรียกว่าไม่เสียมารยาทที่จะชวนคุยหรือทักทายบางทีเราไม่รู้พฤติกรรมหรืออารมณ์ของผู้โดยสารเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมก็เลย นิ่งเงียบไป และมีบางจังหวะที่ โดยปกติแล้วถ้าเราเป็นคนขับรถแล้วมองกระจกมองหลังเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วถ้ามีคนนั่งอยู่ข้างหลังเราก็จะสังเกตเห็นว่าเออมีคนอยู่นะอะไรแบบนี้
ครับครับ
แต่วันนั้นน่ะ ผมไม่ผมสังเกตไม่เห็นเขาอยู่ในกระจกด้านหลัง
อืม อืม
มาแวบหนึ่งแล้วผมก็ตกใจแล้วแบบ เออผมพยายามจะเหลือบตามองหลังจากนั้นนะครับ
ครับ
ก็เห็นก็เห็นก็หมายถึงว่า จากหางตาเนี่ยก็เห็นว่าเขานั่งอยู่หลังรถผม
ครับ
อืมผมก็เลยไม่ได้สนใจอะไรผม พยายามจะคิดว่ามันเป็นองศาของมุมกระจกหรือเปล่าเออเขาอาจจะเอนหัวหลับอยู่อะไรประมาณนี้
อืม ครับ
ก็ขับรถไปเรื่อยๆจนถึง ใช้เวลาประมาณสี่สิบกว่านาทีนะครับจนถึงสนามบิน
ครับ
หลังจากถึงสนามบินแล้วเนี่ยนะครับผมก็ พยายามจะเดินลงมาเพื่อที่จะเดินวนอ้อมไปหลังรถเพื่อเปิดประตูให้ให้พี่บีลงจากรถนะครับ
อืมอืม
พอผมเดินไปถึงประตูด้านหลังทางซ้ายนะครับแล้วก็ ไม่เห็นพี่บีแล้วอ่ะอยู่บนรถแล้วก็ผมก็ไม่ได้ยินเสียงเปิดปิดประตูด้วย
เออเออ
ผมผมก็ตกใจเลยแบบเอ้ยเขาลงไปตอนไหน
เออ ครับ
หรือเรา อืมไม่ทันสังเกตหรืออะไรก็ตามแต่
อืมอืม อืม
หลังจากนั้นผมก็จะส่งไลน์ไปหาพี่เอเพื่อ
ครับ
รายงานการรับส่ง
อืม
นะครับแล้วก็แจ้งค่าบริการไปเพื่อให้พี่เอเขา เอ่อโอนเงินมาให้ผม
ครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับหลังจากที่ผมส่ง พี่บีเสร็จแล้วเนี่ยมันก็มันจะใช้เวลาไม่มากเพราะว่าเป็นช่วงเวลาตีสามตีสี่รถก็จะไม่เยอะใช่ไหมครับ
อืมอืม
แต่พี่เอเนี่ยกว่าจะได้อ่านไลน์ของผมเนี่ยนะก็เป็น แบบประมาณสายๆ
ครับ
สิบโมงเช้าหรือสิบเอ็ดโมงไปแล้วอะไรประมาณเนี้ย ผมก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรเพราะหลังจากที่ส่งพี่บีเสร็จแล้วเนี่ยผมก็
อืม
ผมก็จะเปิดแอปนะครับ
รับผู้โดยสารต่อ
อยู่ในเอ่อ รับผู้โดยสารต่อถูกต้อง
อืมอืมอืม
ก็คือไม่ได้สนใจอะไรครับจน
ครับ
จนช่วงประมาณเกือบเที่ยงนะครับ
อืม
เหมือนว่าพี่เอเนี่ยเขาเขาได้อ่านไลน์ของผมแล้ว
อืม
เขาก็เลยส่งไลน์กลับมาว่า ส่งใครอะไรที่ไหนยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ
อ่า อ่าอ่า
ผมก็เลยผมก็เลย ก็เลยงงๆอ้าวทำไมพี่ถึงถึงส่งไลน์กลับมาแบบนี้อะไรเงี้ย
อ่า ครับ
ด้วยความที่ เอ่อผมผมอ่านไลน์เสร็จแล้วผมก็รู้สึกว่ามันมีปฏิกิริยาปฏิกิริยาแบบงงๆนะครับผมก็เลยโทรกลับหาพี่เอในทันทีเลยว่า
อืม ครับ อ่าอ่า
เอาก็ผมเมื่อเช้าเนี่ยผมไปรับพี่บีมาส่งเนี่ยก็เหมือนทุกครั้งเลยครับพี่
ก็ผมก็ไปรับตามปกติเหมือนทุกทีแหละ
อ่าใช่
อ่าอ่า
ใช่ครับก็เลยก็จะอธิบายนะครับนู่นนี่นั่นอะไรไป พี่เอพูดมาเสียงแข็งๆอ่ะ
อ่า
เคจะไปรับได้ยังไง
เออ
ก็พี่บีเขาไม่อยู่แล้ว
เออ
ผมผมผมก็ไม่เข้าใจว่าคำว่าไม่อยู่แล้วคืออะไร
เออ
ก็ พี่เอหมายความว่าไงครับ ก็เมื่อประมาณสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยเขาประสบอุบัติเหตุอะไรประมาณเนี้ย
ครับ ครับ
แล้วแล้วก็พูดถึงน้ำเสียงคุณๆไปผมผมก็เลย
อืม
เอ้ย เออแล้วเมื่อเช้ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็พยายามจะถามซอกแซกแต่ว่าด้วยน้ำเสียงพี่เอที่เขาเริ่มเริ่มเริ่มมีอารมณ์หรือฉุนเฉียวอะไรเล็กน้อยแล้วผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อ่า อ่า อ่า
ผมก็เลยไม่ได้คุยต่อ
ครับ
ก็คือทิ้งคำถามไว้อย่างนั้นเลยนะครับผมก็ ผมก็งงๆนะ เกิดอะไรขึ้นวันนี้
อืมอืม
ผม แบบเหมือนเขาเล่นกลแล้วก็ผมก็เลยไม่ได้สนใจอะไรต่อหลังจากนั้นผมพยายามจะไม่คิดนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นคำว่าไม่อยู่แล้วเนี่ยคืออะไรนะผมก็
ครับ
อืมไม่อยู่แล้วแล้ว
อืมอืมอืม
แล้วเมื่อเช้าใครขึ้นรถผมว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หลังจากนั้นผมก็ขับรถ
อ่า
ทำตามอาชีพผมผมต่อไปครับ ก็จะมีเหตุการณ์แปลกๆตามมาก็คือเอ่อ ผู้โดยสารบางรายนะครับที่ที่หมายถึงว่าเรียกผมผ่านผ่านแอปพลิเคชันแล้วผมก็ไปรับนะ
ครับ
พอผมจอดรับเนี่ยผมเอ่อผมก็สังเกตแล้วว่าน่าจะเป็นผู้โดยสารท่านเนี้ยซึ่งยืนอยู่ห่างจากรถผมไปไม่ถึงสามถึงสี่เมตรอะไรประมาณนี้
อ่า อ่า
เอ่อ เขากำลังเลียอยู่ครับผมก็ ทุกครั้งเนี่ยกระบวนการสุดท้ายก่อนที่จะรับผู้โดยสารก็คือถ้าถ้าใช้เวลารอนานเนี่ยก็จะต้องโทรติดต่อผู้โดยสารเพราะว่าเบอร์ผู้โดยสารจะโชว์ในแอป
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ผมก็โทรไปผมก็บอกว่าผมเลขรถทะเบียนนี้สีนี้นี้ เขาก็บอกอ้าว ก็ หนูเห็นมีคนนั่งอยู่ในรถ
อุ้ย
อะไรประมาณเนี้ย
อ้ออ้อ
เหมือนกับว่าหนูก็เลยไม่ไม่คิดว่าเป็นรถคันนี้อะไรประมาณเนี้ย
อ้อ อ้อ
เออผมก็ใครครับไม่ไม่มีนี่ครับอะไรประมาณนี้ผมก็ ตรวจสอบดูสภาพรถทั่วๆไปของผมก็ไม่มีใครนั่งอยู่เลยสักพักเขาก็เดินขึ้นมาบนรถแล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่สองสามครั้ง
ครับ อ่า
หลังจากนั้นมาไม่นานผมก็เลยตัดสินใจครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คุณเค แล้วที่เคสมันต้องมียกตัวอย่างแล้วล่ะสมมุติว่ามีผู้โดยสารบอกว่าอ้าวเมื่อกี้หนูเห็นผู้โดยสารอยู่บนรถพี่ได้มีหลังจากที่ผู้โดยสารขึ้นมาบนรถแล้วอะครับได้มีการพูดคุยหรือผู้โดยสารเล่าให้ฟังไหมครับว่าเขาเห็นอะไรยังไง
อ่าฮะ อ่าฮะ เออเขาบอกว่าเขาเห็น เขาเห็นเหมือนมีผู้หญิงนั่งอยู่หลังรถหลังเบาะผม
เออ เออ
เออเขาก็เลยคิดว่า ไม่ได้มารับเขาอะไรประมาณเนี้ย
ซึ่งเราตีรถเปล่ามารับแน่ๆอืม
คือปกติแล้ว แน่นอนแน่นอนครับเพราะว่าเอ่อทุกครั้งที่มีการส่งผู้โดยสารสำเร็จแล้วเนี่ยนะครับ
ครับครับ อืม
แอปมันก็จะเริ่มต้นใหม่อะไรประมาณเนี้ย
อืมอืม
เอ่อหลังจากที่เอ่อมันมีสัญญาณเรียกมาเนี่ยผมก็ต้อง เช็ค ตำแหน่งผู้โดยสารที่ผมจะไปรับ
ครับ
ก่อนโดยที่รถผมต้องสมบูรณ์พร้อมอยู่แล้ว
อืม อ่ะโอเคเท่ากับว่ารถเราอะตีรถเปล่าไปรับแต่ผู้โดยสารเห็นว่ามีคนนั่งอยู่ในรถเรา
อ่า เออก็ก็เลยเขาเขาก็เลยไม่เดินมาขึ้นรถผมสักทีนึงจนผมโทรไปครับพอเขาเดินมาใกล้ๆเขาเขาถึงเห็นว่ารถผมไม่มีอะไรอะไรแบบนี้
อ่าอ่า อืมโอเคครับ
แล้วก็มีเคสประมาณนี้อยู่เรื่อยๆจนผม
อืม
ผมก็แปลกใจแล้วผมก็ไม่ได้อะไรมากมายแต่ทางหลังนี่ผมรู้สึกว่า
ครับ
เออเฮ้ยมันจะถี่เกินไปอะไรไหมผมก็เลยตัดสินใจขายรถคันนั้นไปแล้วก็
ครับ
เปลี่ยนโทรศัพท์อะไรประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นผมก็ย้ายย้ายค่ายไปทางอีกค่ายหนึ่ง
อ่า อ่า
เออแล้วก็เรื่องราวก็ประมาณนี้ครับ
สรุปคือพี่บีที่เราไปรับประจำพี่เอบอกว่าเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
อ่าฮะ อะไรประมาณนั้นนะครับ
อ่าแต่ตัวของคุณเคไม่ได้ถามรายละเอียดลึกๆว่าที่ไหนเมื่อไหร่อะไรยังไง แต่รู้แล้วว่า
ใช่ครับผมเห็น
ผู้โดยสารคนนี้เสียไปก่อนหน้าที่เราจะไปรับโดยที่เราไม่รู้เลย
อ่าฮะ
แสดงว่า
ใช่ครับ
สองสัปดาห์ก่อนหน้านั้นคุณเคไม่ได้เป็นรับมาไม่ได้ไปรับผู้โดยสารท่านนี้
อ่าฮะใช่ครับ
ตามปกติถูกไหม
ครับผม
เออนะครับวันดีคืนดีแล้วตอนที่เขาเรียกมาเนี่ย
คือคือคือเอ่อตอนที่จังหวะที่พี่เอเขา
อืม
ปฏิเสธจะจ่ายค่าโดยสารผมนะครับ
อ่า
ผมพยายามจะกลับไปหาไลน์ที่พี่บีเขา
เออเออ
เขาส่งมานัดนัดนัดผม
เออ
เออผมหายังไงก็หาไม่เจอ
อ้าว
ผมแปลกใจมากเลยผมแปลกใจมากเลย
ครับ
ผมก็พยายามจะ โทรนะครับแต่คือโดยที่ผมมีทั้งเบอร์ของพี่เอและพี่บีทั้งคู่นะครับ
อืม ครับ ครับ
ผมก็พยายามจะโทรกลับหาพี่บีซึ่งซึ่ง
อืม
ติดต่อไม่ได้แล้ว
ครับ
อ่า ครับผมก็เรื่องเราก็ประมาณนี้ครับ
ก็เลย ถือว่าเอ้ยนั่นคือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนที่เรา อ่าขับรถ ผ่านแอปแอปหนึ่งแล้วถึงขนาดต้องขายรถคันนั้นทิ้งไปเลยเหรอ
ครับผม เออมันเหมือนมันหลอนๆนะครับก็คือ
โอ้ย
ผมคือคือหลังจากที่ผมรับ
อืม
พี่บีไปส่งแล้วเนี่ยผมก็ไม่เจอเหตุการณ์อะไรนะครับ
ครับ
แต่ผมได้รับการบอกเล่าจากผู้โดยสารประมาณ ผมมากกว่าห้ารายอะครับที่เขาบอกว่าเขาเห็นคนมานั่งนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็ไม่คิดว่าเราจะมารับเขาเพราะว่าเขาเห็นคนนั่งอยู่ในรถอะไรประมาณเนี้ย
เออ ทำให้เราจิตตกก็เลยอ่ะเพื่อความสบายใจ ขายซะดีกว่าซื้อใหม่
เพราะว่าถ้าถ้าทบทวนดีๆนะครับจังหวะสุดท้าย
อ่า อ่า
ที่ผมเจอพี่บีแล้วก่อนเนี่ยส่งผม
ครับ
คือทุกครั้งเวลาผมเชิญผู้โดยสารขึ้นรถผมก็จะใช้คำแบบว่าเชิญครับพี่อะไรประมาณเนี้ย
อืมอืม
เหมือนผมยอมรับว่าเหมือนผมเชิญพี่เขาขึ้นมาบนรถหรือเปล่าแล้วก็
อืม
ท้ายที่สุดเขาก็เลย ไม่ไปไหนอะไรประมาณนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ก็ตอนที่เราไปรับเขาเราเชิญขึ้นมาปะล่ะ
อ่ะก็เชิญครับพี่
เอ อนะครับตอนที่
อะไรประมาณนี้เต็มๆละ
ตอนที่เรา ตอนที่เราเชิญน่ะ แล้วตอนที่เขาลงเราไม่ได้บอกให้เขาลงไง จริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องขายรถ
อ่าก็ประมาณนั้นครับ
เดี๋ยวสิตอนที่ไม่ต้องขายรถก็ได้แค่จะบอกว่าวิธีการแก้เคล็ดง่ายๆเพื่อความสบายใจก็ไปเปิดประตูหน้าบ้านเขาแล้วก็เชิญเขาลงอ่ะจบ
อืมฮึ
เออ
เออเออ
แต่ความสบายใจของคนเราไม่เหมือนกันเข้าใจได้
จะ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับโอเคคุณเคนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของผู้โดยสารขาประจำ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณมากๆคุณเคครับที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันนะ
เออผมจะมีเรื่องแบบว่าอีกประมาณสี่ห้าเรื่องนะครับไว้มีโอกาสจะได้เข้ามาเล่าให้ฟังกันครับผม
ครับ ครับ อัทยอยมาได้เลยคุณเค
ครับผมขอบคุณมากครับพี่แจ๊ค
นะฮะขอบพระคุณ ขอบพระคุณมากๆครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ